ดีครับ มาพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำกัน เกี่ยวครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวมาเด้อ พี่น้อง ทั้งสปปลาว เกี่ยวข้าวซอยตาแก้วนะ ถ่ายรูปก็บ่เห็นดอกจังเห็นภาพบ่ภาพแดดมันอันนี้ มาเด้อนะบ่าวละสาวร้อยเอ็ด ลุงป้า น้องนงโยกาฬสินธุ์ เกี่ยวซอยอายนะ <laughs> เขาก็บ่งามดอก ท่วมหัวแม่บ้านพอดี <laughs> เราคนเตี้ย <laughs> บ่ให้เราทักทายละ <laughs> มาพี่น้องมามา บ่แล้วง่ายเด้อท่าน เอาอันเครื่องตัดมาตัดละตัดบ่คือมันมุนอุ้ยปุ้ยเลยสู่คนเกี่ยวบ่ได้ดอกเพราะว่า ล่องแล้วก็บ่คือ สู่คนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยสู่ธรรมชาติพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดบ่ได้ดอก ข้านทอบเพิ่นว่า ก็สีมุนคือเก่าละสีกะ มันสิมัดง่ายแน่ผมเป็นผู้มัด มาพี่น้อง มานะครับ มาช่วยตาแก้วเกี่ยวข้าว นะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว อันเช้าหน้าเนาะ ได้เกี่ยวข้าวก็มีแห้งใจ ราคาค่าเขาตกต่ำกิโลสี่ห้าบาทซื้อมามาก็บ่ได้ <laughs> แต่บ่เป็นหยังกินแต่ข้าวนี่ละเฮาแนวอื่นก็ เฮ็ดจังไดล่ะ มาพี่น้องเขา ก็กำลัง เรื่องอารามพี่น้อง เกี่ยวสองคนลูกเต้ากะ กลางคืนเขากรีดยางผมก็กรีดยางแล้ววะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวนำกรีดยางนำ ชาวนาชาวสวน <laughs> นะฮะตกตามกะ กินข้าวเจ้าของนี่ละ หน้าบายดอกพี่น้อง สี่หาไรนี่แหละเพราะว่าได้กินข้าวไหม ในบ้านก็เขากับ คนสูงทอกันเอารถ <laughs> นี่แน่พี่น้องมันบ่ทันล่มมันบ่ล่มเป็นข้าวกอข้าวหกข้าวเหนียว ถ้ากูปีผมใส่ข้าว กลางบ่ได้พ้นปีนี้ข้าวกอข้าวหกโอ้ยสุดยอดพี่น้อง จะได้กินอยู่เตี้ย มาพี่น้อง เกี่ยวข้าวไปนำฟังเพลงไปนำแล้วผมก็ดี เขาก็ว่าพี่บ้าว่าจักละเฒ่าสิตายละ <laughs> ว่าเป็นดีเจรถ มาเกี่ยวข้าวนำกันนะครับ มา ต้มไก่พี่น้องต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบ สมุนไพร <laughs> ดูอยู่ดอก มามามา <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวงามนำกันเด้อเมียผมเกี่ยวบ่ไปแล้ว ข้าวท่วมหัวเล่า ข้าวท่วมหัวเพิ่น อันคำว่าข้าวท่วมหัวเล่านี่มันเป็นคำเว้าของผมนะ ผม <laughs> ผมคนอุบลพี่น้องเอ้ยเมียผมคนร้อยเอ็ด <laughs> ว่าคนกาฬสินธุ์กับแมนอยู่ไทยขั้วกาฬสินธุ์มาแต่อุบล <laughs> เมียผมก็ คนร้อยเอ็ดโดยกำเนิดแล้วก็ดี <laughs> ก็ดีใจพี่น้องที่เรามาลำบากนำผม ผมก็บ่มีรถปิกอัพให้เราขี่ดอก <laughs> มามาทุกข์มายากมาลำบากนำผมผมก็ดีใจพี่น้องเลย มาอยู่บ้านทหารผ่านศึก มาอยู่บ้านทหาร <laughs> ผมกับทหารเก่าเนาะทหารผ่านศึกก็ได้มาอยู่บ้านทหารผ่านศึก เด็ดอะจุดมีหยังคืออ้างแต่ <laughs> ก็บ่เป็นอ้างหรอกพี่น้องเอ้ยก็ ให้พี่น้องรู้จักผมเนาะ <laughs> ผมก็มาอยู่นี่ล่ะที่ทำกินเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเอ้ยบ่ได้ขายให้ได้พี่น้อง เพิ่นแจก <laughs> ที่ทำกินที่บ้านเฮือนซ่านเพิ่นก็ให้อยู่เนาะทหารผ่านศึกได้ <laughs> ผมก็มีความภูมิใจอย่างหนึ่งคือกันอยู่พี่น้องเอ้ย ดีใจครับ คือเพลงเขาว่าล่ะ อ้ายทุกข์ยากน้องก็ ยังมาลำบากนำเราก็ใจสู้อยู่พี่น้องเลยเราลำบากนำผมมาสามสิบกว่าปีแล้วเราก็มาอยู่บ้านนี้ผมนำผมเศร้าปีแล้วแล้วก็ถิ่มพ่อถิ่มแม่ถิ่ม <laughs> พี่น้องเรามาอยู่นำผม <laughs> เราแลน้ำผม <laughs> มันไผแลน้ำไผ่บุนี่ผมบอกหยอกคือได้พี่น้องเลยเราบ่แลน้ำผมละเรากับ ไปเพื่อ นี่สิดอกเราก็มาน้ำผมเพื่อสร้างชีวิตด้วยกันกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอก <laughs> ตามภาษาบอกไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังเว้ามันแดดเด้พี่น้องแดดอยู่เด้ เกี่ยวข้าวก็สองคนนี่ล่ะ คันผมเว้าดูหลายเราก็สิเกี่ยวสันเกี่ยวที่เคาะหัว เท่านี่เป็นบ้าบ่สิว่า <laughs> นี่ถือซ่าเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยบ่เฒ่า ไปได้ข้าวปีนี้ไข่กว่าเก่าอยู่บ่ งามอยู่ สูงส่ำเจ้าของว่ะ ถ่ายนางเอกก่อนครับ วางรถอืมหาแต่หางหยัง ชาวนาพี่น้องเอ้ย เขาก็บ่งามอะไรปานใดดอกหมองนี่ก็พอเบิ่งได้นี่ล่ะคู่ปีมันแฮ่งบ่ได้นะพี่น้อง ปีนี้ไคกว่าเก่าอยู่หม้องนี่ คู่ปีขี้ร้ายขี้ร้ายหม้องนี่ <laughs> เจ้า เจ้าบัดเที่ยวที่เราก่อเนาะบ่คือข่อยข่อยเอาข่อยข่อยสิกลับเทื่อละ สามกอสี่กอดึงเด้ มันอยากห่างเนาะหม้องนี้เนาะ เจ้าดำนาปีหน้านี่อันดำทีกว่านี้บ่
อืมมันก็อีก
ปีหน้านี่
ก็คักอยู่เดะล่ะห่วงมัน
ก็คักอยู่ล่ะ ที่ขี้แฮงแล่นเกี่ยวแต่แถวๆนี่
แต่ว่าบ่คิด
ที่กี้แฮงแล่นเกี่ยวพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ปีนี้ก็ สูง เพียงข้อแม่บ้านผมอยู่ดอก บ่งามก็พอได้ กินอยู่ดอก เพิ่มเติมกันไปทีละเม็ดสองเม็ดเนาะ เกี่ยวข้าวเก่งได้ล่ะ <laughs> ถือเกี่ยวแล้วอยู่นี่ถือสัตว์เกี่ยวแล้วอยู่นี่ หาถ่ายรูปเล่นอยู่เลย <laughs> บ่ปานใดว่ะ <laughs> นะส่ำนี้ก็เอาล่ะเฮ็ดจั่งใด <laughs> โอ้สะไปโลดไม่ยากดอกข่อยสิมัดเฮาจั่งใดเราก็สีอยู่แล้ว เราบ่ได้ฟาดดอก ใช้เครื่อง รถมาปั่นอยู่แล้ว หารถหมู่มาปั่น สิบ่พอได้กินอยู่บ่ปีนี้ก็ดี อืมซุปีแฮ่งบ่ได้ตั่ว ปีนี้ ข้าวงามกว่าปีกายอยู่ครับปีกายนี่ข้าว ปีนี้มันเป็นข้าวกอขอหกข้าวเหนียวไคก็ปีกายนี่มันเป็นข้าวกอขอหนึ่งบ่แบบมันเป็นข้าวกลางแหมข้าวดอข้าวกลางมันบ่คัก ยามมันท่วมหัวก็มีอยู่ล่ะวะหม้องมันงามหม้องนี้มันก็บ่คักปานใด ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวนา นั่นน่ะก็ยังยังอยู่มีแต่น้ำเด้พี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เขา เขาชมตาแก้วติดตามตาแก้ว เอฟ ซี ของผมก็คือผู้มีพระคุณกับผมแหละครับ บ่มี เอฟ ซี ผมก็ไปบ่ได้บ่ถึงฝั่งฝันนะพี่น้องเอ้ย ผมสินำไปเบิดทุกคนนะครับ เฮ็ดไปตามกฎเพิ่นนั่นล่ะ สองสามมื้อผมสินำไป ขอบคุณเด้อครับ สวัสดีครับ เมื่อในเมื่อย เว้ากะ ลิ้นพันกัน ครับสวัสดีครับ ครั้งที่สองครับ